เราก็ทำความสะอาดนะคะ อยู่แต่กับสิ่งสกปรก ไม่รู้ว่าเชื้อโรคจะเข้ามาถึงตัวเราไม่รู้ตอนไหนก็ทำไงได้ เป็นพนักงานตัวเล็กๆ ต้องทำอะค่ะ สวัสดีค่ะ ยุพิน ขันคุปค่ะ ชื่อเล่นชื่อนก อาชีพแม่บ้านค่ะ ตอนนี้อายุ 48 ปีค่ะ ทำอาชีพแม่บ้าน 29 ปีค่ะ เข้างาน 8 โมงครึ่ง ทำความสะอาด ปัดกวาด เช็ด ถู เลิกงาน 1 ทุ่มค่ะ 29 ปีนี้ทำมาก็รักอาชีพนี้ เพราะมันเป็นอาชีพที่ทำให้เรามีรายได้ มันเป็นความสุขของเราอะค่ะทำแล้วมันมีความสุข ก็ทำค่ะ อยากทำให้มันสะอาด อยากทำเต็มที่ บางทีก็ลืมดูสุขภาพตัวเอง ก็ก้มๆเงยๆ ปัดๆ ถูๆ เช็ดๆ ลุกขึ้นมาก็เวียนหัวหน้ามืด ปวดหลังบ้าง ก็ทำยังไงได้ เรา เป็นพนักงานตัวเล็กๆ ไม่ได้มีเงินเก็บ มีเงินสะสม ต้องทำอะค่ะ ไม่อยากให้เป็นภาระของครอบครัว ไม่อยากให้เป็นภาระลูก ไม่อยากให้เป็นภาระหลาน พี่ก็กลัวว่าสวัสดิการสุขภาพที่มีอยู่มันไม่พอ ก็เลยเลือกซื้อความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตมาเพิ่มอะค่ะทำให้ตัวเองด้วยแล้วก็ทำให้ลูก ก็ห่วงเขาเพราะว่าเรา อาชีพเล็กๆ เงินเดือนไม่ได้มาก ก็อยากจะมีหลักประกันให้เขา ให้เขาได้ดูแลสุขภาพให้ทั้งลูกแล้วก็คนในครอบครัวเราอะตัวเล็กๆคนทำมาหากินหาเช้ากินค่ำถ้าจะเลือกความคุ้มครองสุขภาพ ที่ดีก็ต้องเลือกบริษัทที่มั่นคง เชื่อมั่นไว้ใจได้ และที่สำคัญก็คือต้องติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้ง่าย สำหรับพี่มั่นใจในความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะเพราะไม่ว่าจะอาชีพอะไรไลฟ์สไตล์แบบไหน เมืองไทยประกันชีวิตเข้าใจทุกความต้องการในแบบคุณค่ะ